สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คาดหวังไว้ จะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะเป็นอย่างไรนะ ขอปรับกล้องนิดนึง ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ มาดูกันดีกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะเป็นอย่างไร แล้วคุณคาดหวังอะไรเอ่ย ดูตัวตนของคุณเรื่องราวคุณสักหน่อยสิเป็นอย่างไรบ้าง5เหรียญ The Wheel of Fortune 1ไม้เท้า Knight of Pentacles 6ดาบ รู้สึกว่าคุณรองานใหม่ รอการโยกย้าย รอเงินก้อน รออสังหาริมทรัพย์ เหมือนคุณคาดหวังนะ คาดหวังมานาน คุณมุ่งมั่นว่า คุณจะต้องได้สิ่งเหล่านี้ คุณไม่ได้เพิ่งรอนะ แต่คุณรอมานานมากแล้วเนี่ย บางคนอาจจะรอมาเป็น10ปี 10ปีก็ได้นะ ก็เหมือนแม่หมอนะคะ สิ่งที่คาดหวังก็รอมาเป็น10ปีเหมือนกัน ชีวิตของคุณนี่เป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่โยกย้ายถิ่นฐานตั้งแต่เกิดก็ได้นะ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ เกิดปุ๊บไม่ได้อยู่ในถิ่นที่ตัวเองเกิดนะคะ แต่ต้องโยกย้ายไปเจริญเติบโตในต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้นะ คือชีวิตเหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งกับที่นะคะ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเป็นวัฏจักรเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเรื่องการเงินการทองในชีวิตคุณมันเหมือนกับว่า มันไม่เคยได้ดังใจหวังอะคุณเป็นคนที่ต่อให้คุณได้เงินมาก้อนหนึ่งคุณก็จ่ายเงินไปก้อนหนึ่ง มีวี่แววว่าจะได้เงินมาก้อนหนึ่งคุณก็จ่ายไปก้อนหนึ่ง บางทีไอ้เงินที่จ่ายนะมันยังดูจะ <laughs> เยอะกว่าเงินที่รับซะอีกเนอะ บางทีก็จ่ายเกินตัวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณไปช่วยเหลือผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนอาจจะเพิ่ง ธุรกิจล้มละลายมีปัญหาขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินหรือคุณอาจจะกำลังรอเงินก้อนนะจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ดีจากการกู้แบงก์ก็ดีรอเงินจากธนาคารก็ดีเนี่ย บางคนรอหุ้นรอเงินก้อนใหญ่จากธนาคารว่าเมื่อไหร่จะโอนเข้าบัญชีสักทีหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไปเริ่มต้นทำงานอะไรของคุณซึ่งงานของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานแล้วก็ได้คุณคาดหวังว่า คุณจะต้องได้เงินก้อนนี้คุณจะได้งานชนิดนี้ คุณจะได้เหมือนกับได้อสังหาริมทรัพย์นะคะก็เป็นได้หรือคุณคาดหวังว่าคุณจะได้ขายที่ก้อนใหญ่ของคุณในชีวิตของคุณเนี่ยซึ่งถ้าก้อนนี้ได้มาเนี่ยมัน เหมือนปลดล็อกในชีวิตคุณนะคะมันจะทำให้คุณแบบเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะใจฟูเลยแหละก็ว่าได้นะ ดูซิเป็นยังไงต่อ ดูเหมือนคุณจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินนะ คือท่านได้เงินก้อนนี้มาคุณปลดล็อกได้เลยประมาณนั้นอะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ตอนนี้คุณคาดหวังเรื่องเงินเพราะชีวิตนี้คุณ จริงๆคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งแหละนะแต่เป็นคนที่หาเงินมาเพื่อจ่ายเงินไปนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ มีมาก็ออกมีมาก็ออกQueen of Wands นะคะ The Lover King of Swords นะ The Temperance Queen of Cup มันบอกว่า ในเรื่องของความรักเป็นคนที่ชีวิตเจอแต่ความรู้สึกที่มันแย่ ค่ะ เจอแต่รักสามเศร้าเจอแต่รักที่มันรอคอยอ่ะเหมือนกับคุณรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งความรักอุตส่าห์ ร่วมสร้างฝันรอคอยว่าเอ้ย มันจะถึงเวลาที่เรากำลังจะได้สร้างฝันกันแล้วนะ พอกำลังจะได้สร้างฝันปุ๊บ ความฝันนั้นพังทลายพินาศมีมือที่สามเข้ามาแทรกอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นในความรักของคุณรู้สึกว่าในชีวิตจะไม่ได้สุขสมในความรักนะแต่บางคนก็คาดหวังเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอคู่รักในอดีตชาติของคุณเนี่ยมาหาคุณคู่ของคุณที่คุณคาดหวังเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณแล้วคุณอาจจะรอคอยเขาอยู่ก็ได้ เขาอาจจะกำลังเมคมันนี่อยู่นะคะทำเงินทำทองทำธุรกิจอยู่นะคะก็เป็นได้นะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะอาจจะเป็นคนที่ เด่นดังในสังคมหรือเป็นคนที่ทำธุรกิจใหญ่โตนะคะหรืออาจจะเป็นพวกเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะโดยตัวคุณเองเนี่ยคุณก็รอคอยตำแหน่งงาน คาดหวังตำแหน่งงานว่าจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนงานจะมีการพลิกผันชีวิตครั้งใหม่จากงานที่กำลังจะได้จากเงินที่กำลังจะได้ เหมือนคุณรอคอยอยู่คุณรอฟังข่าวนี้อยู่นะคะว่ามันจะสำเร็จสุขสมหวังไหมเงินจะทอดสะพานมาถึงคุณไหม มันเหมือนกับ รอผู้มีอำนาจเซ็นด้วยเนาะเซ็นนะคะผู้มีอำนาจเซ็นด้วยนะคะจึงจะได้สิ่งเหล่านี้มา มันยังมีอุปสรรคติดอยู่นิดนึงใช่ไหมคะรอคอยด้วยความกังวลกระวายใจไหมแต่เขาบอกว่าเอ้ยคุณสิ่งที่คุณรอคอยนะมันกำลังจะมาแล้วนะสิ่งที่คุณคาดหวังนะมันกำลังจะมาแล้ว คุณอาจจะคาดหวังกับสิ่งเหล่านี้โดยการพยายามมานาน5-6 ปี7 ปี8 ปี9 ปี10 ปีก็แล้วแต่คุณแต่ณตอนนี้มันกำลังจะถึงจุดพลิกผันนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ มันกำลังจะเข้ามา สามไม้เท้านะคะ6ถ้วย5ดาบ The Chariot นะคะ10ถ้วยแน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณต้องการรัก ที่สุขสมหวังต้องการทำให้ครอบครัวแบบ เป็นครอบครัวที่มีความสุขคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตมีแต่คนมากอบโกยเอาเงินจากคุณนะคะ คุณหาคนรักจริงในชีวิตของคุณดูช่างยากเย็นจังเลยเนาะ มันมีแต่คนที่เข้ามาหาคุณเพื่อผลประโยชน์ ผลประโยชน์จากตำแหน่งก็ดีผลประโยชน์จากเงินก็ดีนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะแย่เนาะ5ดาบมีแต่คนที่คอยจะมาช่วงชิงเกาะคุณนะคะหาคนรักจริงนั้นไม่มีเลยแต่ในที่สุดสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้สุขสมหวังนะในเรื่องของความรักจะมีหนุ่มรูปงามสาวสวยนะคนที่ มีอีโก้ในตัวเองนะคะคนที่ดื้อรั้นคนที่มีทิฏฐิในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะคนที่ ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นแดนกับคุณนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณมาอยู่เป็นครอบครัวกับคุณคนคนนี้เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณนะคนที่เคยผูกพันกับคุณมาทุกชาติทุกภพนะคะ เวลาที่คุณเจอเขาเนี่ยคุณจะรู้สึก ถึงพลังงานบางอย่างนะคู่รักในอดีตชาติเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แม้จะต่างวัยต่างศาสนาต่างฐานะกันก็ตาม คุณจะรู้สึกไม่ต้องเหนื่อยในความสัมพันธ์ ไม่ต้องเจ็บปวดในความสัมพันธ์ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันก็รู้สึกว่าเข้าใจกัน รอคอยกันได้นะคะ มันจะเป็นความผูกพันระดับจิตวิญญาณระดับความเข้าอกเข้าใจนะคะคนคนนี้จะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่มียศศักดิ์มีฐานะนะเป็นคน แกร่งห้าวหาญนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะมีสายเลือดแห่งการเป็นนักรบ หรือจิตวิญญาณเขาอาจจะเป็นนักรบก็ได้นะคะคนคนนี้ เขาจะมาสร้างครอบครัวสร้างวิมานกับคุณให้คุณอยู่อย่างมีความสุข ใครที่รอเงินก้อนใครที่รอเงินก้อนนะคะดูพลังงานหน้าไพ่แป๊บหนึ่ง Page of Swords เห็นไหม เป็นคนที่ ในชีวิตของคุณน่ะ มันจะมีคนคอยอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความอยากมีอยากได้ของคุณเนาะ ทั้งที่บางครั้งเนี่ยคุณเป็นเหมือนกับเป็นผู้ให้น่ะ คุณไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปว่าคุณมีอะไรดีหรือไม่มีอะไรดีคุณรู้แต่ว่าคุณมีหน้าที่ต้องทำและคุณพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด ในหน้าที่ของคุณ แต่ไอ้คนรอบข้างของคุณน่ะมันอิจฉาริษยาอยากมีอยากได้อยากมาเปรียบเทียบว่าเป็นคุณอะไรเงี้ยพอเปรียบเทียบแล้วมันไม่เสมอกับคุณเขาก็จะเดือดร้อนใจหงุดหงิด อันนั้นก็ช่างเขานะปล่อยเขาไปถ้าคุณเจอคุณลักษณะแบบนี้น่ะมันเป็นวิบากกรรมของเขาเองคือเขาสร้างความทุกข์ให้กับใจของเขาเองเขาไม่รู้จักเพียงพอในตัวเขาเองนะคะเลยพยายามที่มาเปรียบเทียบกับคุณพอมาเปรียบกับคุณแล้วมันไม่ได้เสมอกับคุณมันก็อิจฉาริษยาทุกข์ร้อนใจเอ้ยนั่นก็ปล่อยผ่านไปเถอะค่ะแต่ในที่สุดเขาบอกว่าถ้าคุณรอคอยการงาน คุณรอคอยตำแหน่งแน่นอนที่สุดคุณจะได้รับตำแหน่งงานนะคะตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ ค่อนข้างจะใหญ่โตแหละค่อนข้างจะใหญ่โตนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐบาลเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆนะคะองค์กรการคลังการกระทรวงมหาดไทยคมนาคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันได้หมดคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงๆนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวกับการทหารนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวกับการคมนาคมการขนส่งกระทรวงพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งใหม่นะคะมอบหมายหน้าที่งานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการพวกคนมีสีต่างๆนะคะแล้วงานของคุณอาจจะต้องเป็นงานที่จะต้อง เดินทางตลอดเวลาเนี่ย ก่อนหน้านั้นรอคอยมันไม่สมหวังเนาะอาจจะมีการใส่ร้ายใส่ความมีคดีความมีคนไม่ชอบมีคนอะไรก็แล้วแต่แต่คุณบางคนอาจจะอยากพยายามที่จะ อยากได้เงินได้ทองของคุณนะคะเอ้ยแต่อะไรที่มันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้นะแต่อะไรที่มันใช่มันก็คือใช่ ในเมื่อตำแหน่งงานของคุณน่ะมันจะมีคนพยายามกีดขวางยังไงก็ตามที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เอ้ยไม่มีใครเอาของคุณไปได้ค่ะ งานที่คุณตั้งเป้าไว้รอคอยคาดหวังมานานนานเนี่ยสร้างผลงาน ทำมาตั้งเยอะตั้งกี่ปีตั้งนมนานแล้วเนี่ยต้องบอกว่านานมากเลยเนี่ยคุณจะได้สุขสมดังใจหวังนะรอบนี้คุณอาจจะมีการพลิกชีวิตใหม่นะ ได้รับตำแหน่งบทบาท สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับ งานของประเทศชาติก็ได้นะคะหรือองค์กรระดับข้ามชาติใหญ่ๆก็ได้นะการเงินค่ะคุณไม่ต้องห่วงงานมาพร้อมกับเงิน มันเหมือนกับว่าถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาเนี่ย ถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยแน่นอนที่สุดการลงทุนของคุณเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ แล้วมันเป็นเงินก้อนที่มาเพื่อจ่าย ไม่ใช่เหมือนกับว่ามาเพื่อที่จะ ให้คุณได้มาเสวยสุขมันเหมือนกับเป็นงานที่มาพร้อมกับภาระและหน้าที่และการงานที่คุณจะต้องทำนะ เงินส่วนหนึ่งอ่ะคุณอาจจะมีใช้ให้ครอบครัวคุณอยู่สุขสบายแต่ส่วนหนึ่งเหมือนกับว่าได้มาก้อนหนึ่งคุณก็เตรียมจ่ายออกทั้งก้อนนะคะเตรียมแบบกระจายเงินกระจายงานประมาณนั้นเลยถามว่าคุณจะได้งานสุขสมหวังไหมได้ค่ะได้คุณจะได้งานสุขสมหวังนะจะได้เงินก้อนบางคนบอกว่าอยากจะขายอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าโอ้โหเป็นหนี้เป็นสินจน จะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะได้ค่ะคุณจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ในราคาที่พึงพอใจแล้วค่ะบางคนจะไปกู้แบงก์ก็กู้ผ่านนะไม่ต้องห่วงนะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยเนี่ย ประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วใครที่อยากจะสร้างคฤหาสน์ จะสร้างอะไรก็ตามแต่ค่ะตามหน้าที่ที่คุณอยากจะทำอ่ะอยากได้บ้านหลังใหญ่เนี่ยคุณก็จะได้สุขสมหวังนะบางทีคุณอาจจะได้คู่ครองที่มีฐานะดีนะคะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้คุณ มาให้คุณมีงานที่มั่นคงก็ได้มาดูแลคุณหรือมาสร้างครอบครัวที่มีความสุขกับคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับว่าตำแหน่งงานของคุณมันเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับมันอาจจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานพวกทหารตำรวจด้วยนะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วยแล้วนั่นหมายความว่ามันจะมีคนที่จะมาชิงดีชิงเด่นหรือว่ามีคนมาที่ พยายามที่จะคิดกับคุณในทางไม่ดีอะค่ะ ใส่ร้ายใส่ความก็ดีแย่งชิงอะไรก็ดีที่มันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตคุณไม่ว่าในทางที่เห็นได้หรือทางที่เห็นไม่ได้ก็อย่างเช่นพวกศาสตร์คุณไสยมนต์ดำก็เป็นได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าที่สุดแล้วถ้าหน้าที่ของคุณอ่ะมันจะประสบความสำเร็จนะ ยังไงมันก็ประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นความรักมันจะได้ตามนั้นนะสุขสมหวังก็คุณทำมาตั้งนานแล้วนี่นะลุยมากันตั้งนานแล้วนี่รอคอยมาตั้งนานแล้วนี่ทำไมจะไม่สมหวังล่ะสมหวังแน่นอนเดี๋ยวเรามาดู ไพ่องค์พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะแนะนำคุณสักหน่อยไหมเนาะ ความรักจริงๆในชีวิตคุณคุณอาจจะเหมือนกับว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างถ้าใครที่ไม่ได้มุ่งประสงค์ในด้านของความรักมุ่งประสงค์ในเรื่องของการงานและการเงินได้สมหวังนะคะมันถึงเวลาที่ฟ้าเปิดแล้วพูดง่ายๆถึงเวลาที่ฟ้าเปิดคุณจะได้เงินก้อนมาเงินก้อนต้องบอกว่าเป็นเงินก้อนเนาะเพราะว่ามันเป็น The Wheel of Fortune นะมันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เอามาหมุนเวียนนะเอามาทำงานหมุนเวียนกับหน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยงานที่ใหญ่โตนะคะหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องกับทุกภาคทุกฝ่ายก็ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะงานอย่างเดียวถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์แน่นอนว่าคุณได้ซื้อได้ขายค่ะ คฤหาสน์หรูเลยแหละ ทีนี้ดูซิว่าไพ่พิฆเนศมีอะไรอยากจะแนะนำกับคุณบ้างไหมเอ่ย บางทีคุณอาจจะคาดหวังจนรู้สึกเครียดเหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยล้าเนาะ ก่อนที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้เหมือนกับว่าคุณลงทุนไปเยอะมากแล้วนะ มันเป็นการลงทุนที่ลงทุนก่อนนะก่อนที่จะ ได้เงินก้อนหรือว่าได้งานหรือว่าได้ตำแหน่งหรือว่าได้อะไรมาก็แล้วแต่คุณมีการลงทุนเนี่ย5เหรียญมาอย่างมากแล้วณวันนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้มาแล้วนะคะ10ถ้วยกับ4ไม้เท้านะสุขสมหวังแหละ ใครก็ มาแย่งชิงอะไรของคุณไม่ได้ทั้งนั้นของมันจะเป็นของคุณก็เป็นของคุณ สมหวังนี่สมหวังคุณจะสุขสมหวังนะคะพระพิฆเนศมาบอกใบเดียวจบเลยว่าคุณอย่าได้กังวล คุณอย่าได้เครียดเนี่ยคุณกังวลคุณเครียดนะคุณรู้สึก ไม่มั่นใจว่ามันจะได้มาไหมมันจะติดขัดอะไรอีกไหมทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะมีคนมาขัดแข้งขัดขามันจะทำให้อุปสรรคงานมันแบบ ลุ่มๆดอนๆไหมมันก็อาจจะมีบ้างแหละทุกๆงานน่ะมันต้องมีคนอิจฉาคนขัดแข้งขัดขาแล้วก็ให้งานมาสะดุดกึกกึกกึกเป็นพักๆอ่ะแต่ที่สุดแล้วงานของคุณมันจะสมหวังมันจะประสบความสำเร็จเอาเป็นว่า องค์พระพิฆเนศเขาบอกว่าสิ่งใดที่คุณคาดหวังอยู่ความรักรอคอยความรักใช่ไหมได้มาค่ะได้แน่นอนสุขสมหวังนะคะได้แต่งงานนะได้แต่งงานสุขสมหวังเป็นครอบครัวคู่ของคุณเป็นคนสวยเป็นคนรูปหล่อเป็นคนมีฐานะตำแหน่งการงานการเงินที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณรอคอยงานเตรียมรับข่าวเตรียมรับการปรับเปลี่ยนแต่งตั้งหรือโยกย้ายตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงมากๆเลยก็ได้ ถ้าคุณรอการเงินคุณก็จะได้เงินก้อนมาถ้าคุณรออสังหาริมทรัพย์คุณจะได้ซื้อและขายนะคะสุขสมหวังตามที่คุณคาดหวังไว้และรอคอยมานานและเหนื่อยกับมันมานานแล้วตอนนี้เตรียมตัวรับเตรียมตัวเริ่มทำได้แล้วค่ะ การที่คุณทำรอคอยเนี่ยคุณรอคอยด้วยความสูญเสียมามากมายนะในชีวิต5เหรียญเนี่ยอาจจะสูญเสียทั้งคนที่คุณรักสูญเสียเงินทองชีวิตมีแต่อุปสรรคมีแต่ความปวดร้าวอะไรก็แล้วแต่นะคะชีวิตผ่านการโยกย้ายผ่านอะไรเยอะแยะมากมายในที่สุดสิ่งที่คุณคาดหวังและรอคอยมันมาถึงแล้วนะคะเราก็ สุขสมหวังและเตรียมรับพลังงานตามนี้เลยค่ะงานเงินความรักมาแล้วโอเคนะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ